ชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศรอบบ้านค่ะ หลังบ้านเนาะ บรรยากาศหลังบ้านดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ บรรยากาศหลังบ้านค่ะ หลังบ้านยายรัตน์เนาะค่ะเนาะ นี่กะบ่าย 2 โมงกว่าๆ นิดๆ เนาะค่ะเนาะ มีต้นไม้ ต้นเปือย แล้วก็ต้นประดู่ แล้วก็ต้นมะขามค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หลังบ้านค่ะ ก็มีบ่อปลาค่ะ เลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลาสารพัดปลาค่ะ ปลาขอนอยู่ไฮ่นงไฮ่นาก็มาเทลงนี่เบิดละค่ะ จักรอดบ่รอดบ่ฮู้ค่ะ กบอึ่งหมู่น่ะ เอามาวางไว้ค่ะ เอามาเทเพิ่นลงนี่ จักเพิ่นอยู่บ่อยู่ก็ซ่างเพิ่นค่ะพี่น้อง ได้ซอยเพิ่นเนาะ บางเทื่อเขาก็ซื้อมาแต่ตลาดจั่งซี้ เขาก็อึ่งไข่จั่งซี้นะค่ะพี่น้อง เอามาปล่อยเพิ่นค่ะ เพิ่นก็สิอยู่นำสวนกล้วยสวนหยังนี่ล่ะ แถวๆ นี่ค่ะ เป็นสวนกล้วยสวนเผือกสวนหยังอยู่นี่ค่ะ ก็ลกไก่น้อย ไก่ก็บ่ไปอยู่จักเทื่อดอกค่ะ มันหก <laughs> มันหก แมวเขาไปกินลูกเพิ่น เพิ่นก็เลยบ่อยู่ค่ะ บรรยากาศค่ะ บ่อหลังบ้านค่ะ ปลากะเลี้ยงแหน่บ่เลี้ยงแหน่ค่ะ บางมื้อก็เกือ บางมื้อก็บ่เกือ บางมื้อก็หว่านอาหารให้ บางมื้อก็บ่หว่านค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่เวล่ำเวลาค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงค้าเลี้ยงขายเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ต้องว่าให้เพิ่นเติบโตใหญ่ขนาดใดดอกค่ะ เพียงแต่ว่าเฮามีบ่อแล้วก็เอามาลงไว้ซื่อๆ ค่ะ เพราะว่าได้มีปลานำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็มีอยู่ค่ะ เพิ่นก็มีอยู่ ปลาเพิ่นก็มีอยู่ค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนเด้อค่ะ ที่แวะให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจนะคะ เจ้รัตน์ ชาแนลเด้อค่ะเด้อ เจ้รัตน์ ชาแนลนะคะ FC ถังเงินนะคะเด้อ ให้กำลังใจแหน่เด้อ พ้อแล้วก็ให้กำลังใจกันแหน่จ้า <laughs> ตัวจริงเสียงจริงเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ค่ะมื้อนี้ หน้าก็สิสีดำๆ แหน่ค่ะ เพราะว่าไปเอาควายกินน้ำมาค่ะ ตากแดดขึ้นมาฮ้อนแฮงค่ะ ไปเอาควายกินน้ำตากแดดขึ้นมาฮ้อนแฮง ก็เลยมานั่งเล่นอยู่บ่อค่ะ บ่อหลังบ้านเนี่ยค่ะ มานั่งเล่นอยู่บ่อหลังบ้าน บ่อหลังบ้านค่ะพี่น้อง ทุนทางนั้นก็เป็นคอกควายค่ะ เป็นคอกควาย เป็นที่เก็บฟางเนาะค่ะเนาะ เป็นโฮงฮำเก็บฟาง คอกควายอยู่ลุ่มพุ้นค่ะ ต้นมะม่วงสามต้นน่ะพี่น้อง เขาก็ปลูกมาปีที่แล้ว ปลูกได้ 2 ปี 2 ปีค่ะ 2 ปีกว่าๆ หน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ เบิ่งได้พุ่นน่ะ 2 ปีค่ะ โอ้ ยังบ่ทันถึงค่ะ ปีกว่าๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าเดือนเมษานี่ก็สิครบ 2 ปี เพราะว่าเอามาปลูกตอนเดือนเมษา ปีที่เกษียณนะคะ เกษียณอายุงานเนาะค่ะเนาะ 2 ปีกว่าๆค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ใหญ่เด้ ปลูกถี่ไปหน่อยค่ะพี่น้อง ตอนเพิ่นยังน้อยก็คือจั่งต้นบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ พอเฮาเอามาปลูก อ้าว มันใหญ่ขึ้น ถี่ไปละมั้งนี่วะ ขอบคุณนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ